Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค สองพันยี่สิบหก จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
หนูทดลอง Little Explorers
เป็นงานที่เราทำระบบผลิตอาหารให้กับนักบินอวกาศ อันนี้เป็นงานของ นาซา เลยนะ เออ
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่
ท็อปกอล์ฟ
เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่สนามไดรฟ์กอล์ฟแต่มีเกมเพียบ ตีกอล์ฟไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีพี่พนักงานคอยสอนให้
ช่วงเด็กฝึกงาน
ทุกสิ่งที่เราใช้บนโลกล้วนถูกออกแบบมาอย่างดีค่ะ แต่ถ้าของชิ้นนั้นต้องไปอยู่บนอวกาศล่ะ วันนี้หนูทดลองของเราจะพาสกายไปฝึกงานกับวิศวกรอวกาศ คนไทยตัวจริง คนที่สร้างของให้ได้ใช้จริงบนยานอวกาศค่ะ สกายครับ วันนี้นะพี่แพรวจะพาสกายไปพบกับอาชีพที่ว้าวมากๆเลย เชื่อไหมว่าเด็กๆบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักเลยนะ สกายพร้อมไหมอะ
พร้อมครับพี่แพลวแต่ว่าเขาคือใครเหรอครับ
วันนี้เนี่ยคนที่สกายจะได้ไปฝึกงานด้วยนะ บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ของที่อยู่บนโลกนี้ขึ้นไปอวกาศได้ด้วย
เขาคือคนที่ทำของให้นักบินอวกาศเหรอครับ
เขาทำหลายอย่างมากๆเลย แล้ววันนี้สกายจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าสกายน่าจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็จะได้ลงมือทำด้วยไปเราไปเจอเขากันเลยดีกว่าไหม
เอาครับ
ไปกันค่ะ
ตอนวิศวกรอวกาศ คนไทยก็ไปถึงดวงดาวได้
ที่นี่คือศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ พื้นที่ที่นักวิจัยคิดค้นเทคโนโลยีสุดล้ำเพื่ออนาคต และวันนี้ค่ะเราจะพาเด็กฝึกงานตัวน้อยของเราไปเจอกับวิศวกรอวกาศตัวจริงกัน และตอนนี้นะคะพี่แพรวก็พาสกายมาเจอกับคนที่สกายจะฝึกงานในวันนี้แล้ว นั่นก็คืออาจารย์เกียร์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดี
ครับ
เกียร์ค่ะ
ครับ
อาจารย์เกียร์เนี่ยเป็นคนที่ทำอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเดินเข้ามาเราเห็นแบบมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้เป็นอาจารย์นะครับ หลักๆคือเป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ แต่ก็มีงานวิจัยที่ทำนะครับ
ค่ะ
จะเป็นเน้นในด้านเรียกว่า Bio Inspired Robotics นะครับ แต่เราฟังแล้ว เอ๊ะ เราเอาชีวะเนี่ยมาใส่ในหุ่นยนต์ จากตรงนี้มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราอ่ะมีโอกาสที่ได้เข้าไปทำงานด้านอวกาศ พอเรามีองค์ความรู้ที่เราสามารถผสมสองศาสตร์เข้าด้วยกันแล้วเนี่ย จะมีโจทย์ทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นน่ะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการแพทย์ หรือว่าเรื่องของต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ต้นไม้เนี่ยโตอยู่บนอวกาศได้ พอเรามีความรู้ทาง automation หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ย แล้วเราก็บวกกับความรู้ทางชีวะว่าปลูกพืชปลูกยังไงอย่างเงี้ย เอามาผสมรวมกัน
นี
อ่า ทำให้เราอ่ะมีความรู้ว่าแบบเนี้ยต้นไม้น่าจะโต
่
แล้วเราลองแกล้งต้นไม้แบบนี้ดูซิ ต้นไม้จะโตไหม เพราะว่าพอไปอยู่บนอวกาศโตจริงๆหรือเปล่า
และสิ่งที่ อาจารย์ทำมันเอาไปใช้บนอวกาศได้จริงเหรอครับ
ก็จะมีแบ่งเป็นส่วนเนาะก่อนที่เราจะส่งขึ้นอวกาศเราต้องทดลองอยู่บนพื้นโลกก่อนพอเราทดลองบนโลกเสร็จปุ๊บเราก็พัฒนาต้นแบบที่ใช้บนอวกาศได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบว่ามีที่ทำได้ขึ้นไปบนอวกาศจริงๆแล้วก็มีส่วนที่เราต้องทดลองก่อนบนโลกพอเราพูดถึงอวกาศเนี่ยทุกคนจะเห็นแต่จรวดกับดาวเทียมก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นมานานมากแล้วเป็นแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วใช่ไหมครับแต่ยุควันนี้อีลอน มัสก์สามารถส่งจรวดขึ้นอวกาศได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าส่งเนี่ยก็ถูกลงจากเดิมมาก
อ่า
เทคโนโลยีทุกวันนี้ก็พัฒนามากใช่ไหมครับพอพัฒนามากๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราสามารถไปทดลองทำอะไรมากขึ้นได้
อือหือ
ก็เลยทำให้เปิดพื้นที่มากขึ้นก็จะมีบริษัทยาบางบริษัทส่งยาขึ้นไปดูผลการทดลองบนอวกาศแล้วก็นำมาผลิตอยู่บนโลกอวกาศก็เลยเปิดพื้นที่มากขึ้นและยิ่งจะพูดต่อไปอีกในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะมีโรงแรมบนอวกาศเราอาจจะขึ้นไปอยู่บนสถานีอวกาศแล้วมองอุ้ยโลกตรงมุมนี้สวยจังเลยอ่าหรืออาจจะมีอาชีพใหม่ๆเช่นนักขับหุ่นยนต์สำรวจดาวแล้วก็ไปขุดเหมืองอ่าแล้วก็เอากลับมาใช้หรือว่าใช้อยู่บนอวกาศต่ออีกทีนึง
อืม ค่ะ อ่ะ นี่ แล้วแบบนี้นักคิดค้นหรือว่านักทดลองแบบอาจารย์มีชื่ออาชีพหรือคำจำกัดความเรียกแบบเป็นคำง่ายๆเลยไหมคะอาจารย์คะว่าเป็นอะไรดี
นี่ ครับ คือ ถ้าพูดในมุมว่างานที่ผมทำผมก็จะเรียกว่าวิศวกรแต่ด้วยความที่เราทำงานเกี่ยวกับอวกาศก็อาจจะเรียกว่าวิศวกรอวกาศก็ได้
อ่า
แต่คำว่าวิศวกรอวกาศไม่ได้ทำแค่ดาวจรวดหรือดาวเทียม
ค่ะ
อ่าเราทำอย่างอื่นอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเป็นเป็นตัวอย่างให้ฟัง
อ๋อ
นะครับว่าเราทำอย่างอื่นด้วยก็ได้
แล้วอะไรบ้างที่อาจารย์ทำขึ้นไปบนอวกาศครับ
ก็ตอนนี้นะครับที่เรามีคือเราอ่ะส่งชุดผสมอาหาร
ฮะ
อ่าเราไปผสมอาหารอยู่บนอวกาศคิดง่ายๆครับเราอยากไปทำน้ำสลัดอยู่บนอวกาศรู้ไหมว่าน้ำสลัดทำยังไง
ไม่รู้ครับ
เออจริงๆแล้วเขาเอาน้ำเปล่าเนาะ
ค่ะ
กับน้ำมันมาผสมกัน
อืมอืม
ถ้าเอาน้ำกับน้ำมันมาผสมกันปกติอ่ะมันจะผสมกันไม่ได้ถูกไหมเขาก็จะต้องเอาไข่แดง
ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไปซึ่งไอ้ไข่แดงเนี่ยเป็นตัวตีที่ทำให้น้ำและน้ำมันเข้ามารวมกันและกลายเป็นน้ำสลัดที่เรากินกันไข่แดงที่ว่าเนี่ยเขาจะเรียกสารนี้ว่า emulsifier
อ่า
คือตัวที่ใช้เชื่อมสารสองสารที่ไม่เข้าด้วยกันคือเรากำลังพยายามจะหาวิธีว่าเราจะผสมพวกนี้อยู่บนอวกาศแล้วไปเชื่อมกันได้ยังไงและเมื่อขึ้นไปอยู่บนอวกาศเนี่ยพฤติกรรมของการผสมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงแล้วเราเราทำได้แปลว่าเราจะมีน้ำสลัดกินกันอยู่บนอวกาศได้เราสามารถทำน้ำสลัดแบบสดใหม่ได้ตอนนี้เราทดสอบในเขาเรียกว่าบนโลกก่อนเรียกว่า parabolic flight ก็คือเอาเครื่องบินนะบินขึ้นไปอย่างเงี้ยบินบินเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ทิ้งลงมาอย่างนี้นะครับช่วงจังหวะที่ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเนี่ย จะเกิดเขาเรียกว่าภาวะ microgravity
ค่ะ
microgravity คืออะไรก็คือมันไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมเราก็จะเหมือนลอยอยู่บนอวกาศอ่าเนี่ยจังหวะเนี้ยเราก็ทำการทดลองเพราะว่าเป็นการจำลองสถานการณ์ก่อน
อ่า
Parabolic Flight ที่เราไปก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราไปทดสอบก่อนที่จะเอาขึ้นอวกาศจริงๆ
อือหือ
อ่ะอันนี้เราทดลองเสร็จแล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประมาณกลางปีหน้าชุดทดลองของจริงที่จะขึ้นไปอยู่บนสถานีอวกาศเนี่ยจะถูกส่งขึ้นไป อ่า
โอ้โหตื่นเต้นแทน
สกายจะไปส่งด้วยกันไหม
เอ้ย
อยากไปไหม
ครับ
เดี๋ยวรอรอเจอกันปีหน้านะ
ครับ
โอเคครับ
ทำไมอาจารย์ถึงสนใจ ทำเรื่องพวกนี้เหรอครับ อาจารย์ก็อยากไปอวกาศเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ อันนี้ก็ได้เป็นความฝันตอนเด็กๆเหมือนกันนะ เออ ดูมีการ์ตูนเป็น inspire แล้วก็เด็กๆก็แบบเหมือนจำลองว่าตัวเองอยู่ในยานอวกาศอย่างเงี้ย เราอยากขับหุ่นยนต์บนอวกาศอะทำยังไงใช่ไหมครับ งั้นเราต้องเป็นนักวิจัยหุ่นยนต์ เราต้องทำหุ่นยนต์ เราสร้างมันเองเพื่อจะได้ขับเองคนแรก อ่า
โอ้โห
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ เริ่มทำหุ่นยนต์อย่างจริงจังมากๆ
ค่ะ
รู้ให้ลึกรู้ให้จริงในสิ่งที่เราเรียนเราชอบนั้นนะครับ
อืมอืม
แล้วมันจะพาเราไปสู่สิ่งที่
อืม
อวกาศก็ได้หรือสิ่งที่เราอยากจะไปได้หมด
อืม
นะ ฟังมาตั้งนานสนใจอยากไปเดินดูไหมครับว่าทั้งหมดเนี้ยมีอะไรบ้าง
อยากค่ะอยาก
อยากครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมครับ
โอเคไปค่ะอาจารย์
เป็นครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนงานที่เรียกของทีมกีตะนะครับ
กีตะ
กีตะที่แปลว่าแมลงครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นงานที่เราทำระบบผลิตอาหารให้กับนักบินอวกาศ อันนี้เป็นงานของ นาซา เลยนะ
ว้า
เออ
ว
ในส่วนนี้เราจะต้องทำอาหารให้กับนักบินเนี่ยตลอด สาม ปี
ครับ
มีนักบิน สี่ คน โดยที่เขาจะเดินทางเหมือนจำลองไปดาวอังคาร ถ้าเป็นข้าวกล่องเราต้องเตรียมข้าวกล่องไปกี่กี่กล่องรู้ไหม
ล้านกล่องล้านกล่อง
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงเยอะไปประมาณ
<laughs>
หนึ่งหมื่นสองพัน กล่อง
อ๋อคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็เยอะนะนี่คำนวณมาแล้ว
อ่า
ซึ่ง ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ยาก เพราะว่าการเดินทาง สาม ปีเนี่ย ถ้าเราไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ค่ะ
เราจะพบว่าของที่ขายอายุมากสุดไม่เกิน สอง ปี เราก็เลยไม่สามารถเอาเข้ากล่องไปได้
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคิด concept ใหม่ขึ้นมา เป็นสร้างอาหารปลูกพืชเลี้ยงหนอน เราไปเลี้ยงหนอนด้วยนะ
โอ
อยู่บน้อวกาศ แล้วเอาของเสียกลับมาใช้ใหม่
นักบินเขากินหนอนเหรอครับ นักบินเขากินหนอนเหรอครับ
นักบินน่ะเขากินหนอนไหม ตอบว่าใช่ แต่ไม่ใช่หน้าตาเป็นหนอนจริงๆ
อ๋อ
เราจะแปรรูปมันก่อน ตู้นี้จะเป็นตู้ปลูกพืช
อื
เราจะปลูกถั่วกันอยู่ในนี้
ม
เราจะเอาถั่วเม็ดถั่วเนี่ยมากิน
อ่า
แต่เปลือกถั่ว
ค่ะ
ลำต้นใบราก เราก็จะเอาพวกนี้มาทำเป็นอาหารหนอน
อ๋อ
อ่า เลี้ยงน้องหนอน พอหนอนโต เราก็จะเข้าสู่การแปรสภาพหนอน ให้สามารถทำเป็นอาหารได้
ค่ะ
ก็จะมาที่เครื่องนี้
อ่าฮะ
อ่า เครื่องนี้คือเครื่องปริ้นอาหาร นักบินก็จะมากดที่หน้าตู้
ค่ะ
ว่าต้องการอะไร
อ่า
ต้องการสารอาหารยังไง หรือว่าอยากได้หน้าตาอาหารออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ดังนั้นน่ะเราก็เลยพยายามจะทำให้นักบินอวกาศได้กินในสิ่งที่เขาอยากกิน
ค่ะ
อ่า
ทั้งหมดนี้คือหุ่นยนต์หมดเลยเหรอครับ
ใช่แต่เนี้ยเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั้งหมดเลย เราเห็นว่าสองตัวเนี้ยเหมือนเป็นฝาแฝดกันทำงานคู่กันเหมือนกัน
อ๋อจริงด้วย
นะครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เขาจะไปใช้ในโรงงาน เช่นโรงงานรถยนต์ที่เราเราประกอบรถยนต์ สกายสังเกตไหมว่าตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันจะมีคอกล้อมไว้ มีรั้วล้อมไว้ไม่ให้คนเข้าไปเพื่อความปลอดภัย
อ่า อ๋อ
แต่เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวในห้องนี้เลย ที่ไม่มีการล้อมรั้ว
เพราะเขาปลอดภัยเหรอคะ
อ่า ใช่เพราะเขาปลอดภัยกว่าก็คือว่าพอเราออกแรงกดเข้าไปตรงเนี้ย
อ่า เขาก็จะหยุด
มีเขาก็จะหยุดได้เอง ก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้จะทำงานคู่กับคนได้
อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยมีเป็นตัวการ์ตูนด้วยอะ
อ่าแล้วก็มีน้องคิตตี้อ่า
ว้าว
อ่าตัวนี้นะครับก็เราเรียกหุ่นยนต์แบบนี้ว่า
อุ้ย
spider
spider เหรอคะ
อ่าจะเหมือนขาแมงมุมเห็นไหมเหมือนขาแมงมุม
อ๋อใช่ใช่
จุดเด่นของหุ่นแบบนี้คือสามารถทำงานได้เร็วเราเห็นว่ามันหยิบจับชิ้นงานอะเร็วมาก
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือมันหยิบได้ชิ้นละเบาๆทีละไม่กี่ชิ้นใช่ต่อไปทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ อ่าได้ทีละชิ้นด้วย ค่ะ
ก็จะเป็นตัวจำลองโรงงานอุตสาหกรรมแบบอัตโนมัติ
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถโชว์ว่าเราสร้างโรงงานการผลิตแบบ automation ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้อย่างไร แต่จริงๆแล้วเราก็เอามาใช้ในการเรียนการสอนด้วย เราก็จะบอกเขาไปเป็นโจทย์ แล้วก็ให้น้องๆแต่ละทีมเนี่ยมันนำเสนอ
ว้า
เหมือนขายงานจริงๆ
ว
แล้วก็เขาก็ต้องไปลงมือทำ
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่า เราเรียกสิ่งนี้ว่า Ion Thruster แค่ระบบแค่นี้เราสามารถสร้างตัวขับดัน เพื่อดันให้ตัวดาวเทียมหรือยานอวกาศของเราไปข้างหน้า
หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้เด็กฝึกงานของเราตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้เห็นทั้งหุ่นยนต์เต็มไปหมดเลย รวมไปถึงได้เจอกับของที่จะส่งไปให้นักบินอวกาศใช้ในโครงการของนาซาด้วย แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่สกายเนี่ยจะต้องลองเป็นนักทดลองของอวกาศตัวจริงแล้วล่ะค่ะ
โอเคครับ เป็นไงบ้างสกายว่าไปเดินดูมาแล้วชอบมีชอบหุ่นยนต์ตัวไหนบ้างไหม
ผมชอบหุ่นยนต์คิตตี้ครับ
อ๋อเหรอทำไมถึงชอบคิตตี้อ่ะ
น่ารักเหรอ
มันน่ารักครับ
ดูแบบน่าจะดูใกล้เคียงกับเด็กมากที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ที่เหลือมันดูยิ่งใหญ่เกินไปใช่ป่ะ
ครับ
ใช่เพราะส่วนใหญ่เป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเนาะ
<laughs> อ่า
ครับ
ใช่เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีภารกิจ
อ๋อ
มาให้สกายทำ นะอันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยทั่วโลกเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มต้นทดลองกัน เราเรียกสิ่งนี้ว่า Ion Thruster Ion Thruster เนี่ยเป็นเหมือนตัว ขับเคลื่อน
ค่ะ
อ่าเป็นเครื่องยนต์ให้กับจรวดหรือดาวเทียมสำหรับการเดินทางข้ามดาวนะไม่ใช่ไม่ใช่ออกจากโลกนะแต่ขึ้นไปอยู่บนอวกาศแล้วแล้วเดินทางจากดาวนึงไปอีกดาวนึงใช่
ฮะ จากอุปกรณ์ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยเหรอคะ
อ่าอันนี้เป็นต้นแบบนะอ่าต้นแบบซึ่งจริงอ่ะอุปกรณ์เนี่ยเราหาซื้อได้
อ๋อ ค่ะ เหรอ
ทั่วทั่วไปด้วยอ่า
โอ้โหตื่นเต้นเลย
สำหรับเริ่มต้น โอเค
โอ้แล้วอย่างนี้อุปกรณ์เรามันมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับผมก็จะมีไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำให้เกิดประจุนะครับไอออนคือประจุเนาะ
ค่ะ อ่า
ทำให้ใช้แรงดันสูงๆแล้วพอเมื่อเกิดประจุเนี่ยมันจะเกิดคล้ายๆลมเพราะว่าบนโลกเนี่ยยังมีอากาศอยู่
อ่า อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยอากาศจะเกิดการเคลื่อนที่
ค่ะ
ครับ
อ่ งั้นเรามาเริ่มทดสอบตัวนี้กันดูก่อนนะครับก็คือดูนะเดี๋ยวเราจะกดปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะไฟขึ้นไหมเมื่อกี้เห็นไฟขึ้นเห็นป่ะไฟขึ้นแล้วนะมันจะมีได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมนิดนิดนึงใช่ไหมอ่าเขาดูแต่
โอเคค่ะอาจารย์ เอ้ยนี่มีไฟมีไฟขึ้นมีไฟขึ้น ค่ะ อุ้ย
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงแตะนิดนึง
ได้ยินเสียงแป๊ะแล้วค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรากดค้างอย่างนี้นะครับแล้วก็แตะ
เหมือนแบบชาร์จไฟเหมือนแบบชาร์จไฟโอ้
แตะ มันก็จะ
ตื่นเลย
เป็นอย่างนี้ตัวสายไฟเนี้ยมันสร้างประจุขึ้นมามันมีแรงประจุไฟฟ้าอยู่มันทำให้เกิดแรงผลักกันได้
อ๋อ
คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบก็คือเราจะเอาขั้วพวกนี้มาขยายจากที่เป็นสายไฟพวกนี้
ค่ะ
เราจะใช้ขั้วพวกนี้ ในการให้มันเชื่อมหากันให้มันมีระยะพอที่จะสร้างประจุออกมาแล้วประจุมันวิ่งถ้าเราปิดไฟเนี่ย มืดๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นแสงสีม่วง
โอ
อ่า
้
งั้นเรามาเริ่มประกอบกันเลยไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาค่ะ
เอาครับ
ขั้นแรกนะครับเราก็จะเอาตัวนี้
ค่ะ
นะสวมเข้าไปก่อนตัวนี้เป็นทองแดงเนาะอ่ะเอาด้านนี้เข้าด้านนี้เข้าเข้าด้านในอย่างนี้อ่ะแล้วก็กดนิดนึงนะครับเราจะต้องเอานี้มาแล้วก็ประกอบเข้าไป
จ้ะ อ๋ อแบบนี้ ค่ะ ค่ะ
ให้มันเชื่อมอยู่กับชิ้นเนี้ยตลอดเวลาเดี๋ยวเราจะแปะให้ขั้วตรงนี้นะครับแปะเข้าไปอยู่กับตรงนี้ โอเคเมื่อกี้เราประกอบส่วนข้างหนึ่งไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะประกอบอีกข้างหนึ่งก็คือเราจะเอาแผ่นทองแดงตัวนี้มาม้วนใส่ตัวกระบอกนำตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะม้วนใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นแหลมๆเหมือนเป็นเข็มตัวยิ่งแหลมเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดปลายของการปล่อยประจุออกมาได้ดีขึ้น
โอ้
หมดแล้วอ่ะคราวนี้เราก็สวมเข้าไปในนี้ครับ
good มันไม่พอดีเหรออ่ะได้แล้วสกาย
ไม่ตรงอ่านี่ไงได้แล้ว
เออ
อ่านี่จะพอดี
อุ้ย เป๊ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ
ปิกา
ค่ะ
อ่ะ
จู
อาจารย์จะเปิดกระแสแล้วเหรอคะ
ให้สกายกด ลองกดนิดนึงก่อน
เหรอ
ไป
อย่ากดนานแบบนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแค่นี้อย่าเกินนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
อ่ะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเนาะแต่ว่ามันทำได้ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าแสงมันสว่างเนาะมันเลยทำให้เราไม่เห็นแสงสีม่วง
มันทับไวมาก ได้ยินเสียง อ๋อ อ๋อจริงๆมันจะมีแสงสีม่วงเกิดขึ้น
เนี่ยระยะนี้อาจจะได้แล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันเนี้ยเนี่ยมันมีเสียงขึ้นมาแบบว่าตอนนี้ใช้ได้
ค่ะ อืม
อ่าวันนี้ฝีมือการตัดของสกายเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะเพราะว่าน้อยคนนะที่มาถึงตัดครั้งเดียวแล้วสามารถทำให้เกิดการกระจายของประจุได้ดี
ว้
อ่าวัน
ครับ
าว
นี้เป็นงานฝีมือที่เก่งมากเยี่ยม
นี่โอ้โห
ที่ผมทำมันจะไปเป็นชิ้นส่วนอยู่บนอวกาศได้ยังไงเหรอครับ
แค่ระบบแค่นี้เราสามารถสร้างตัวขับดันหรือว่าตัวที่ทำให้ไปดันตัวดาวเทียมหรือยานอวกาศของเราไปข้างหน้า
อ๋อ
อ่ มันก็จะคล้ายๆว่าเราให้ดาวเทียมเราตดได้ เราให้ดาวเทียมเราตดได้ตดเข้าไปข้างหน้า
แบบนี้นี่เองนี่คือหลักการนั่นเองนะคะ สุดยอดมากเลยอ่ะสกายเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เรียนรู้อะไรจากการที่เรามาฝึกงานกับอาจารย์เกียร์บ้างคะ
สกายได้เรียนรู้ว่าการประดิษฐ์ของในอวกาศมันต้องมีความละเอียด แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
อ่าแล้วเราก็ต้องมีการเหมือนแบบทดลองอะไรอย่างนี้กันหลาย ๆ รอบก่อนที่เราจะส่งออกไปสู่อวกาศได้จริงใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้สกายขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่ให้สกายได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็หุ่นยนต์แบบนี้เพียบเลยครับ
โอเค
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะพาไปเที่ยวกันต่อ
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่
เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่สนาม Drive Golf แต่มีเกมเพียบ ตีกอล์ฟไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีพี่พนักงานคอยสอนให้
หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
วันหยุดนี้ใครหาที่เที่ยวกับครอบครัวอยู่ พี่เพราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Top Golf Mega City ที่เดียวครบทั้งกินทั้งเล่นทั้งเสียงหัวเราะเลย
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่
Top Golf
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะเขาเป็นสถานที่ที่ครอบครัวเนี่ยสามารถมากันได้ แล้วก็มาคนเดียวก็จะเหงาเราก็เลยต้องมากันหลายคนค่ะ ข้างในจะมีอะไรสนุกสนุกๆบ้างนั้น ตามกันเข้าไปเลยดีกว่า ไปกันเลย เย้ เย้ ว้าว
เย็นเจี๊ยบเลย
นี่เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ก่อน
มันมีชั้นสองด้วย
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่มีจองมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นของเราจะเป็นเบหมายเลขหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะ เบหนึ่งศูนย์เจ็ดนะทุกคน
จะมากับลูกกับหลานหรือจะมากันทั้งบ้านก็สนุกได้หมดเลยค่ะ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่สนาม Drive Golf แต่มีเกมเพียบ มี Angry Bird Golf ที่เด็กๆชอบสุดๆ ตีกอล์ฟไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีพี่พนักงานคอยสอนให้
นี่เบของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณลูกค้ามากี่ท่าน
มาสามค่ะ
โอเค เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเล่นเดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนทางด้านนี้ก่อนได้เลยนะคะ
ได้เลย
โอเค
อุ้ยมีเกมอะไรเยอะ
ใช่ตรงนี้เราจะมีประมาณ สิบ เกมเลย แต่ว่าก่อนเล่นเกมเดี๋ยวขออนุญาตบอกกฎความปลอดภัยก่อนเล่นนิดนึงนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี้คือเส้นสีแดงนะคะ ระหว่างมีผู้เล่นอยู่ห้ามเลยเส้นสีแดงออกมา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสวิงโดนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เส้นสีเหลืองห้ามเลยออกไปเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีผู้เล่นจากด้านบนเนี่ยถ้าลูกกอล์ฟตกลงมาก็คืออาจจะโดนเราได้นะคะ ตรงนี้ Top Tracer ฝั่งนี้เลยสำหรับผู้เล่นจะดูจอฝั่งนี้ได้เลย ใช่ไว้ดูระยะทางของลูกบอลต่างๆ ก็คือสำหรือว่าผู้เล่นที่จะต้องเล่นท่านถัดไปสามารถดูจอด้านในได้
มีสองจอ
ใช่ ต่อไปไม้กอล์ฟจะมี สอง สีเลยนะคะ สีเทาจะเหมาะกับผู้เล่นที่สูง ร้อยหกสิบห้า ขึ้นไป แนะนำเป็นสีเทาเลย
โอเคค่ะ
ใช่ แล้วก็สีฟ้าจะเหมาะกับผู้เล่นผู้หญิงหรือว่าคนที่สูงน้อยกว่า ร้อยสิบห้าลงมา
แล้วถ้าเป็นเด็กล่ะคะ
เรามีไม้ให้ด้วย เราไปมีไม้ junior กับไม้ toddler เลย
ว้าว
ใช่น้องคนโตสามารถใช้เป็น junior อันนี้ได้
อ่า
อ่าแล้วก็คนเล็กสามารถใช้ไม้ toddler อันนี้ได้ใช่
อันนี้ได้เลย
มีสำหรับเด็กด้วย
พี่ขาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีพื้นฐานในการตีกอล์ฟมาเลยแบบนี้จะเล่นได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยที่นี่ Topgolf เรามีผู้เชี่ยวชาญสำหรับแบบว่าช่วยสอนน้องๆพื้นฐานได้เลย เราจะมี bay coach ช่วยสอนหรือก็เราก็จะมีโค้ชก็จะมาเดินช่วยด้วยบ้างแต่ถ้าพื้นฐานก็จะมี
ว้า ว เย
bay coach เราเสื้อสีฟ้าเลย
้ โอ้ยเยี่ยมเลยวันนี้ตีได้อย่างแน่นอน
ได้เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเกมฝั่งนี้เลยจะมี
ค่ะ โอ้ยโอเคค่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
สิบเกมเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากเอ่อฝึกซ้อม warm up ก่อนก็เป็น practice mode ก่อนก็ได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มี block party ก็คือจะมีหลุมแบบโบนัสโผล่ขึ้นมาสีม่วงอยู่ตรงนี้
นี่
ใช
อุ้ยน่าสนุก่มาก
อ่าจะเป็น warm up ก่อนหรือว่าจะเล่นเป็น Angry Bird ก่อนเลยดี
warm up ก่อนดีกว่าค่ะ
โอเค ได้เดี๋ยวเปิดเป็น practice
เด็กๆเหนื่อยกันหรือยังพี่สาวสั่งของกินมาให้แล้ว
Yeah.
มาเลยน่ากินไหมคะ
ว้าว
ทาง Topgolf เรามี kids menu สำหรับน้องด้วยค่ะ ไม่เกินสิบสองปี
ว้าว
น้องสามารถสั่งได้คนละเซตเลย จะมีแล้วก็จะมีขนมหวานสองอย่างนี้
วู้
combo มาให้อยู่แล้วแล้วก็
อ่า
free flow เครื่องดื่มด้วย
ว้าวอันนี้คือแบบมีฟรีเมนูสำหรับเด็กๆด้วย
ใช่
สุดยอดเลยแล้วช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็จะมีโปรพิซซ่าเลยก็คือถ้าลูกค้าเล่นหนึ่งชั่วโมง แล้วสั่งพิซซ่าหนึ่งถาดจะได้ฟรีค่าเกมอีกหนึ่งชั่วโมงเลย
โอ้โหเองเท่ากับว่าเราสั่ง่พิซซ่าหนึ่งถาดแล้วก็ได้เล่นฟรีต่ออีกหนึ่งชั่วโมง
ใช หนึ่งใช
โอ้มาเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตมาชิมเมนูที่นี่ก่อนดีกว่านะคะ
่ ได้เลยค่ะตามสบายเลยนะ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมหิวกันแล้วใช่ไหมโอเคมาเริ่มกันเลย
โอเคทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เขามีโปรสุดคุ้มค่ะ พิซซ่า and Play ฟรี แค่สั่งพิซซ่าหน้าไหนก็ได้หนึ่งถาด รับฟรีชั่วโมงเล่นเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงทันทีเลย ถ้ามาวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เล่นฟรีชั่วโมงที่สองค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงก็ใช้ฟรีได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันธรรมดามาหลัง หกโมงเย็น กับวันเสาร์อาทิตย์มาหลังบ่ายโมง จะได้รับฟรีเป็นชั่วโมงที่สามค่ะ
โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
และข้างนอกก็มีโซน park green ให้มาฝึกซ้อมกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโยนถุงทรายด้วยนะคะ ไปชาบูไปเล่นกัน
เล่นได้สูงสุด หก คนต่อ bay เลย มีไม้ให้ฟรี มีเพลง มีอาหารครบ บอกเลยที่นี่เหมาะกับทั้งครอบครัวจริง ๆ ค่ะ Topgolf Mega City อยู่ติดเมกาบางนาเลยนะ มากันทั้งบ้านสนุกแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้มาเที่ยวที่ Topgolf แห่งนี้สนุกไหมคะ
สนุก
โอ้
มาก
สนุกมากเลยใช่ไหมไม่อยากกลับบ้านกันเลยใช่ไหมเนี่ยนี
ไม่อยากกลับค่ะอยากนอ่นที่นี่
ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะมาสนุกแบบพวกเราแบบนี้ก็มากันได้เลยที่ Topgolf Mega City นั่นเองนะคะ หรือว่าติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่ช่องทางของ Topgolf ด้วย วันนี้พวกเราต้องกลับบ้านกันแล้วแหละ ไปกันก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.